พยางค์เดียวลูก ทับทิมอ่านเลยลูกไม่ต้องสะกด
มือ
มือ
ทำ
ทำ
ไฟ
ไฟ
คือ
คือเก่งมากลูก
มา
มา ยอยักษ์
ยอ
ยอลูก
เงา
เงา พอพานออกเสียงพอ
พอ
พอ
อะอาภา
ไม่ใช่พอไอ
ไทย
ไพลูก
วา
เก่งมากลูก
งู
งู
นา
นา พอ
แพ
ครับ นอ
นอ
ไม้ม้วนนอ
นอไอใน
ถูกต้องลูกใน
ใน ทา เมา ลา
เก่งมากลูก ซอ
ซออซอ
อซอซอเป็นเครื่องดนตรีไทยลูก
ยา เท
เท ลูก
รู
รู
มี
มี
เขา
คอสระลูกสระ
พออำคำ
ถูกต้องคำเก่งมากบ๊ายบาย